ครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับว่า เมื่อของเนี่ยมาถึงไทยแล้วเนี่ยเราจะแจ้งจัดส่งออกยังไงนะครับเราจะชำระเงินยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆเข้าไปสู่ระบบของ JL นะครับเนี่ยเข้าสู่ระบบหน้าหลักนะครับอันนี้ก็เป็น Account ของเพื่อนๆนะครับ นะเริ่มเมื่อเพื่อนๆเนี่ยของมาถึงแล้วนะครับ ระบบเนี่ยเขาจะเรียกทำการเก็บเงินค่านำเข้าสินค้าของเรานะครับแล้วก็ค่าที่จะส่งออกดังนั้นเพื่อนๆต้องเติมเงินเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆต้องเติมเงินไว้ก่อนอย่างของผมเนี่ยบัญชีตอนนี้มีอยู่1,000 กว่าบาทนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนเติมเงินไม่เป็นก็คือเข้าตรงนี้นะครับสังเกตมุมซ้ายนะครับเดี๋ยวผมขยายหน้าจอให้นะครับ มุมซ้ายเนี่ยครับจะมีเขียนว่าเติมเงินเข้าระบบ นะครับเพื่อนๆกดคลิกเข้าไปนะครับ รอโหลดสักครู่หนึ่ง เมื่อโหลดเสร็จแล้วระบบจะพาเรามายังหน้านี้นะครับหน้าเติมเงินนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้าไปเนี่ยครับ มุมขวานะครับตัวสีฟ้าเพิ่มรายการใหม่ก็กดคลิกเข้าไปครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ ระบุยอดเงินที่ต้องการเติมเข้านะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ส่วนบัญชีเนี่ยให้ไลน์ไปถามนะครับเนี่ย @jlcargo ให้ไลน์ไปถามเขานะครับว่าคราวนี้เขาให้โอนเข้าบัญชีไหนนะครับเขาจะมีอยู่หลายบัญชีนะก็ถามเจ้าหน้าที่นะครับแล้วเขาก็จะแจ้งเรามาเราก็โอนเงินเข้าไปแล้วเราก็กรอกยอดเงินที่เราเติมเข้าไปสมมติ500แล้วก็เลือกไฟล์แล้วก็แนบแล้วกดบันทึกรายการครับแป๊บเดียวนะครับไม่นานนะเงินก็จะเข้าสู่ระบบทีนี้เมื่อเราจะรู้ได้ไงว่าของมาถึงแล้วเนี่ยเขาจะมีอีเมลแจ้งมานะครับว่าของเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เข้าไปดูนะครับในอีเมลหรือใน LINE เนี่ยเขาจะมีแจ้งมานะครับใน LINE ของเราเนี่ยนะครับเขาจะมีแจ้งมาเนี่ย LINE Notify ที่ผม สอนให้เพื่อนๆผูกเอาไว้นะครับเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่า JL Cargo แจ้งเตือนความเคลื่อนไหวสินค้าวันที่ 30 มีนานะครับ YT ที่ส่งออกจากจีนเราก็เข้าไปดูเนี่ยฮะ ตรงมุมซ้ายนะครับรหัสพัสดุ นะครับ นี่สินค้าตัวนี้มาถึงไทยแล้วนะครับเนี่ยรหัส YT นะครับ ต่างๆนานานะครับเนี่ยมาทางรถนะครับตีลังไม้ผมไม่ได้เปิดใช้นะเช็คสินค้าผมไม่ได้เปิดใช้นะครับเป็นสินค้าประเภทมอก.นะครับค่านำเข้าเนี่ยเห็นไหมผมโดนคิดเป็นกิโล220 บาทนะครับถึงไทยเนี่ยออกจากโกดังจีนเมื่อวันที่25เดือนมีนาคมถึงไทยวันที่30เดือนมีนาคมก็3วันนะครับตอนนี้ถึงไทยแล้วนะครับเมื่อของถึงไทยแล้วนะครับให้เราไปตรงนี้นะครับเช็คสถานะและแจ้งส่งของนะครับเข้าไปนะ มันจะมีรายการที่ของถึงไทยที่อยู่ในโกดังประเทศไทยอยู่นะครับเนี่ยของผมก็จะมีรายการตัวนี้เขาก็จะบอกไซส์บอกต่างๆแล้วก็มีราคานะของผมโดนค่าส่งจากจีนมาไทยเนี่ย220 บาท นะครับสำหรับล็อตนี้นะครับให้เราไปกดติ๊กเครื่องหมายถูกนะฮะข้างหน้าเนี่ยครับข้างหน้าล็อตนะตัวไหนที่ของเข้าแล้วมันถึงจะมีขึ้นนะครับถ้าของยังไม่เข้าเนี่ยมันจะยังไม่มีขึ้นเนี่ยมันก็จะมีเห็นไหมเลขเขียนว่า1รายการนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่ต้องชำระ นะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกดนี่ฮะคลิกสร้างใบชำระสินค้าแล้วก็กดยืนยันครับ ระบบจะพาเรามายังหน้านี้นะครับ ก็ให้เรากรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ สถานที่จัดส่งสินค้านะ แล้วประเภทเลือกประเภทการจัดส่งนะครับ เนี่ยผมบอกเลยว่าขนส่งเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ยเพื่อนๆลองดูดิรับสินค้าเองก็ได้ใช่ไหมถ้าใครอยู่ใกล้โกดังนะครับ ขจกหาดใหญ่เอ็กเพรสเนี่ยมีรถ JL จะส่งก้าวหน้าขนส่งภาคใต้ อันนี้เป็นแบบพวกขนส่งเอกชนนะครับ ที่แบบเหมาไปนะ ขนส่งเนี่ยขนส่งด่วนสุพรรณมีเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าถ้าของไม่เยอะอย่างของผมเนี่ยนะครับ อย่างเนี่ยมันก็มี Flash Express J&T Kerry เนี่ยผมก็จะใช้อยู่ 3 ตัวนี้ ถ้าของไม่เยอะ ถ้าของเยอะมากๆจริงๆเนี่ยผมก็จะ ไปส่งให้เขาผมไปรับเองหรือว่าเหมารถไปรับนะครับเนี่ยก็มีเนี่ยไปรษณีย์ไทยก็มีนะเนี่ยเพื่อนๆโอ้โหบอกเลยว่าเยอะมากๆเนี่ยเห็นไหมขนส่งเยอะมากๆก็เลือกเอาเลยตามสะดวกอย่างอันนี้เดี๋ยวผม เลือกเป็นของแฟลชละกันเห็นไหมเพื่อนๆเขาจะมีเขียนว่าเก็บค่าจัดส่งต้นทาง100 บาทนะครับ ถ้าค่าจัดส่งเกิน100 บาทหักในระบบคืออันเนี้ย ไม่ใช่ว่าถ้าสมมติเราสั่งของเล็กคือมีเพื่อนเพื่อนถามมาเหมือนกันว่าเกิดเขาสั่งเนี่ยเขาสั่งของอันจิ๋วๆนิดเดียวเองนะครับ ทำไมค่าส่งคิดตั้ง100คือเขาจะหักไว้ก่อน100 บาทนะครับแล้วถ้าค่าส่งจริงเนี่ยเท่าไหร่นะครับสมมุติเขาหักไว้ก่อน500 บาทค่าส่งจริงแค่50 บาทเนี้ยเดี๋ยวเขาจะคืน50 บาทลงในระบบเราให้แต่ถ้าค่าส่งเกิน100 บาทนะเขาก็จะหักไปเนี่ยอย่างเห็นไหมเคอรี่เห็นว่าเขาบอกว่าเขาจะชาร์จไว้ก่อนเลย200ถ้าส่งแล้วไม่เกิน200เนี่ยเขาก็จะคืนให้ในระบบอันนี้เดี๋ยวผมเลือกเป็นแฟลชละกันเนาะ นะครับก็กดคลิกเป็นแฟลชไปนะครับตรงนี้ต้องการ VAT ไหมก็เลือกไม่นะครับผู้ส่งนะครับเราก็เลือกเป็น JL นะอันนี้สามารถส่งในนามคนอื่นก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเห็นไหม เหมือนเราส่งในนามผู้อื่น นะครับแบบว่า เรานำเข้ามาแล้วให้จะส่งในนามของเราเลยนะครับส่งตรงไปหาลูกค้าเลยแบบนี้ก็ได้นะครับแต่จะถูกชาร์จ50 บาทแต่ของผมเนี่ยไม่เอานะผมก็ส่งไปในนาม JL นะครับเมื่อ คลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆลองดูเห็นไหม ค่านำเข้าจีนมาไทยเนี่ย220 บาทนะครับ มันจะมีค่าบริการโกดังไทยเนี่ย20 บาทนะครับ ก็คือค่ารีแพ็คสินค้าต่างๆของเขาแหละนะครับล็อตละ20 บาทเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้แพงอะไรนะแล้วก็ค่าจัดส่งสินค้าให้ไทย100 บาทก็คือของแฟตเนี่ยเขาจะหักไว้ก่อน100แต่ถ้าเกินเนี่ย ก็จะโดนเก็บนะครับโดนชาร์จเพิ่มนะครับโอเคเมื่อ จัดการเลือกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกรายการครับแล้วก็กดยืนยัน แค่นี้เลยนะครับเราก็กดปิดเราก็รอให้สินค้ามาถึงที่บ้านเราเนี่ยเห็นไหมในระบบเขาก็จะมีแจ้งรอตรวจสอบนะครับถ้าเกิดเขาจะส่งสินค้าให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมีแนบเนี่ยแบบนี้พวกบิลต่างๆเหล่านี้ให้นะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าค่าส่งเนี่ยเท่าไหร่ นะครับโอเคก็จบแล้วครับสำหรับวิธีการ นะครับส่งสินค้าออกจากโกดังไทยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ